เว้ย เอาเว้ย
แล้วขาอย่าบังลูก
น้องน้องไปขยับออกอีก
น้องไปขยับออกอีก
เจ้าขาไปขยับออกไปขยับออกเร็ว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 ไปเอาออกเร็วเร็วเร็ว เออ ขยับออกอีกออกขยับออกอีกขยับออกอีก
อุ้ยน้ำลาย
ถอยไปอีกหนูว่าถอยไปอีก เอาถอยออกสิ เออออกอีกออกอีก
อีกอีกอีก
ให้น้องดึงเยอะๆไปตรงๆเด้เออตรงนั้นพอพอพอ
แล้วก็มีการกระดิกขาด้วยนะ มีการกระดิกขาด้วย
โมโหชะโงกหน้าขึ้นมาดูแล้ว
พอแล้วพอแล้วลูก
เออเออพอแล้วพอแล้ว
ให้น้องเล่นแป๊บนึงไอ้เก่งเก่งเก่ง
เอ๊ เจเจ๊ตบมือหน่อย
ไอ้เก่งเก่งเก่งอ้าวให้น้องเล่นบ้างนี่
ตาจะวิบไปเนี่ย
ให้น้องเล่นแป๊บนึง
ตาบอกจะวิบไปเนี่ย
ให้น้องดีใจแป๊บนึง
ตาบอกจะวิบไปเนี่ยจะวิบไปเนี่ย
มีป้าน้ำลาย
ตาบอกจะวิบไปเนี่ย เอาละเอาละเอาละ
มา